สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเช้าของมื้อวันที่ 17 เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางต่องวดนะคะ จากแม่วันริมโขงค่ะ งวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่วันเขามาเป็น 00 นะคะพี่น้องคะเอาตองงวดมื้อนี้แนวทางของแม่วันนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะแม่วันคะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วันมื้อนี้มา <laughs> ถามข่าวต่องวดนะคะแม่วันคะ
จ้าปัดลงล่างหัวเลขของปู่นาคไว้นี่แหละ เพิ่นมา
ค่ะ
ตั้งเทียนล่างหัวเลขของปู่นาคแล้วให้เป็นเลขกบ ฮัลโหล
เลขกบสวัสดีคะ
จ้าเลขกบมันมี2464
เลขกบ2464ค่ะ
จ้าบัดนี้เนี่ย แม่สิตั้งกันบนไว้เนาะ
ค่ะ
ตั้งกันบนสามโตน่ะ เอา924
924ค่ะ
แล้วก็564
564ค่ะ
ตั้งสามตัวนี่ตั้งสองคู่สะก่อนว่ามื้อหน้ามาบัดแล้วออกพรรษาเนี่ยแม่ฝันในใดเพิ่นมาว่าในใดเฮาจังลงเป็นคลิปสองใหม่เนาะ
ค่ะ
ลงล่างหัวเลขของปู่นาคตัวแม่ตั้งเทียนให้เพิ่นว่านนี่แหละ บาดนี้นะเมื่อคืนนี้นะแม่ละเสียง
ค่ะ
เขียนเสียงเนี่ยเสียงแม่ละฝันเขาขนของมาให้
ค่ะ
ขนของมาให้มาแล้วมีแต่ต้มนะเป็นต้มหักเป็นต้มกระดูกหมู
เออ
ต้มกระดูกหมูมาเขาเลยว่าเลือกเอานะแม่เอื้อยอัน เขาขาหมูในงานจักงานเพียงบ่จักหักเขาขาเขาต้มเนี่ยเขาก็ตักมาให้แม่เขาละคนสโลมา
ค่ะ
คนสโลกระดูกหมูน่ะเขาก็ใส่หม้อใหญ่ๆมาเขาก็คนสโลสโลมาจังซี่นะ
ค่ะ
แม่ก็เลยไปเลือกเอาไปเลือกเอาเลย มันก็ต้มเปื่อยเนาะมันก็ติดแน่บ่ติดแน่เนื้อมันกับกระดูกนะ
ค่ะ
แม่ลองเลือกเอาโคยขามันน่ะนะเอาแตะโคยขามันน่ะเอาใส่ถุงจนเต็มถุง
ค่ะ
ฮะแม่ว่าเลขเขาอีกแล้วนี่ก็เลยว่ามันสิเขาออมสินหรือธกสเนาะอีกแล้วบัดนี้แม่ก็ได้
<laughs> ค่ะ เอามันมีคู่ใดก่อนแม่วันที่มันเข้าอัน
บัดนี้
แม่วันเขียนมาบอกหนูนี่
เขาออมสินเขาธกสนั่นเขา002
ค่ะ
กับอันเข้าตัวบนธกสอันบัตรตัวล่างบัตรออมสินนั่น เข้า75ตัวที่แม่เขียนอันตั้งให้ในม้านั่น57อัน17อันนั้นนะ751น่ะ
อ๋อ
เขาตัดหลินเอาได้75
ค่ะ
บัดนี้เลขใกล้นั่นมันอยู่ในน้ำตะขาบของปูเนาะแม่น่ะนิ่น60พุ่นแล้วหลายของเพิ่นนี่เด็กหกไหวเนาะ
ค่ะ
อัน02กับ00แม่ก็ซื้ออยู่แม่ซื้อกันไว้จังซี่บ่ได้เล่นหลายนะ
จ้า
คันมันเข้า60น่ะแม่นอยู่เลยวะแต่ FC เพิ่นนั่นถือเบิด3อย่าง
โอ้ได้สามอย่างเลยติคะแม่วัน
เออเราได้3อย่างเฮียยุงเทศเราก็ได้3โตตรงเลย002ของธกส
ค่ะ
บัดนี้ออมสินเพิ่นก็ถือ
ค่ะ
สองโตบัดนี้ก็มาถือไทย00อีกแล้วเราหลายๆอยู่เราโทรมานะ
อืม
แต่เพิ่นสิว่าได้ใดเฮาก็ยังบ่จักเนาะเห็นเพิ่นโทรมาแจ้งแม่นะ
โอ้เฮียที่เคยเห็นแม่วันว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นบอกคะ
เออเฮียผู้ที่เราอยู่กรุงเทพ
ที่เพิ่น ถือนำแม่วันมา3-4งวดแล้วเด้เฮียผู้นี้แม่นบ่คะ
เออเราถือมาอันปกติแต่เราติดต่อมาหาแม่ ได้นี่3งวดนี่
นั่นแหล้วหนูก็ว่าแม่วันเว้าสู่หนูฟังว่ามันประมาณ3งวด4งวดนี่เด้
เออแต่ว่าแต่ก่อนนั่น เราสิเบิ่งในคลิปในหยังอยู่จั่งซี้เราก็อาจจะได้อยู่หั่นแหล้วเราจังติดต่อมาเนาะ
ค่ะ
เราบ่ได้เว้าให้ฟังนะแต่ใน3งวดนี่เราบอกตลอดนะ
อืมค่ะ
แม่ก็เลยว่าอั่นคันโศกมานคันหยังคันเจ้าอยากทำบุญนำกฐินนี่ก็แล้วแต่ศรัทธาแม่ก็เลยบอกเราแนวนี้นะ
ค่ะ
เพราะว่าออกพรรษาแล้วบัดนี้เพิ่งเทียนก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นคู่มื้อดอกแม่ก็สิ ได้ตั้งแต่มื้อแม่เอาเลขตรงนี้นะ
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็ลาก็หยังเพิ่นเรียบร้อยแล้วมื้อนี้บัดนี้นั้น มาเอาของยานี่
ค่ะ
ของยานี่เพิ่นมาน้ำเดียวกันกับปูมื้อคืนของยาเนี่ยเราให้ป้าน้อย
ป้าน้อยค่ะ
เลขป้าน้อยมันมี01
ค่ะ
41
ค่ะ
81
ค่ะ
บัดนี้คันว่าแม่ตั้ง3โตในน้ำป้าน้อยนี่ตั้งกันบนไว้นี่มันหลายคู่เฮาสิตั้งเบิดอยู่บ่เบิ่งแล้วรวย
จักคู่แล้วแม่วัน
หมายมัน12คู่พุ่น
ปลาตัวคือหลายแท้
เออคันว่าไล่เบิดในน้ำป้าน้อยมัน12คู่แต่ว่าแม่สิ บ่ตั้งเบิดดอกแต่ว่าแม่ซื้อนี่แม่ซื้อเบิดอยู่คันแม่ซื้อของแม่นั่นสัตว์ใดสัตว์นั้นจังซี่นะ
ค่ะ
แม่ก็สิซื้อในน้ำนั่นตัวใดบ่มาเขาก็ซื้อ10บาท20บาทจังซี่นะ
ค่ะ
อันแต่ว่าแม่ตั้งให้ในลงคลิปนี่เอาตัวนี้ซะนี่
ค่ะ
3ตัวน่ะเอา741
ค่ะ
941
ค่ะ
บัดนี้8นี่เอา081
081ค่ะ
181
181ค่ะ
นัก81บัดนี้เอาใน01เนี่ยเอา501
501ค่ะ
เลขก็301เอาอย่างละสองคู่ซะ
301ค่ะ
เออกันบนไว้นะอันนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่สอบนะแม่สอบใน741
โอ้แม่วันมาตัวนี้741
ป้าน้อยนี่สามเลขสามตัวนี่มา741กับ501สองคู่ต้นแม่นิน
อ๋อค่ะ
เออ บัดต้นนี่ได้อันของปูนี่เอาตัดไปใส่ฮัลโหล
ค่ะ ค่ะ
บัดต้นของปูนี่ มันหยังก็ข่อยเว้าเมื่อกี้ข่อยลืมซะ
อัน บัตรตัวเลขของปูนี่ แม่วันว่าสิเน้นตัวใดสินี่หมายความ
เป็นเลขกบเนาะเป็นเลขกบเนาะ
แม่นแม่นค่ะเลขกบค่ะ
เออเลขกบอันนี้ในสองคู่นั่นแหละสามตัวนะให้แค่สองคู่ตัวน่ะ
อ๋อได้ค่ะแม่วัน
แต่นี่หลักๆอีดีคือ94 924
ค่ะ
เออตัวนี่นะแต่ว่า บางเทื่อเฮานิ่นเห็นบ่60เฮานิ่นมันยังบ่มามันยังไป00พุ่น
ค่ะ
เออซื้อเท่ากันเนี่ยแต่ว่าแม่ว่าสิเข้าอีกอยู่แม่ฝันได้ของ
ค่ะ
แต่ว่าของยานี่บ่แลงแม่สิเสี่ยงเบิ่งเพราะว่าเพิ่นกำลังมาเมื่อคืนนี้ยาน่ะเนาะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้แม่เสี่ยงแต่ของปู่ที่แม่ตั้งเทียน
จ้า
เสี่ยงนี่แม่ก็ได้ของได้หยังนะบัดนี้ ซุมน้องเขาเข้ามาเมื่อเช้าเขาว่าเออวัน บ่แม่นเจ้าได้เลขอยู่บ่เดี๋ยวนี้เฮาฝันว่าคนน่ะมาเต็มเรือนเจ้าอีกมันว่า
เอางวดก่อนเพิ่นก็ฝันเนาะ
เออเมื่อก่อนนี่มันก็ฝันว่านั่นเขาเฮแม่คนก็มาเต็มอยู่ในบ้านนี่มันว่า
ค่ะ
แม่ก็เลยว่านั่นแหละเลขเขาสิเข้าแม่เลขแม่สิเข้าจักมันสิเข้าหยังก็เลยว่าซั่นนะ
ค่ะ
บัดไปเห็นมันเข้าอันจริงก็ต้องสอโอ้ยจนสั่นแม่
<laughs> เอาแม่วันแต่ว่าอันทะเบียนรถนี่มัน6614 FC เพิ่นก็ว่า 66นี่ก็เป็น62เนาะ62ตัวนั่น
เออ เออผู้เขาซื้อผู้เขาตีน่ะเขาก็ซื้ออยู่
อืมค่ะ
แต่ว่าทั้งหน้า แต่ว่าพวกซื้อลอตเตอรี่ได้นะ561 516กัน เขาก็ได้อยู่
ค่ะ
อืมมันได้ในโตมันเข้าหน้า
โอ้มันก็เลขหน้าสามตัว
เออเด็กหน้า3ตัว561นั่น
ค่ะ
เขาซื้อ561 516จังซี่นะ
ค่ะ
เออผู้ได้เขาก็ได้อยู่แต่ว่าเขามาถือน้ำรางนี่แหละหลายแต่พวกทั้ง FC แม่ทั้งพุ่นนะ เขาสิถือออมสินธกสน่ะหลาย
อืมทางเหนือเขาเจ้าซื้อมักซื้อออมสินธกสอยู่เดะเนาะแม่วันเนาะ
เออเขามีหม้องซื้อเขาซื้อคู่งวดนั่นแหละ
อืม
เฮียอยกรุงเทพแล้วถือ3ตัวตรงเลยนี่006นะเออ0 002นะ
อ๋อค่ะ
เด็กตะขาบนะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ว่าซาปู่เว้านั่นปู่เอาให้ไม่ชอบก็ต้องซื้อเราอะ
ค่ะ
บางคนน่ะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ซื้ออันนี้ไม่ชอบก็ต้องซื้อถ้าปู่ให้แกก็เลยบอกว่าจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ยานั่น เราเขียนให้เป็นป้าน้อย
ค่ะ
เราเขียนเป็นโตให้เป็นป้าน้อยแต่ของเราเขียนเป็นโตเลขนั่น แล้วให้สองคู่741กับ501
ค่ะ
แล้วเขียนให้เป็นสองคู่
741กับ501อ๋อค่ะ
แล้วเขียนเป็นโตอันนี้เฮาก็หมุนตัดลิ้นเอาเด้เนาะ
จ้า
บ่อยู่ในน้ำมันว่าพวกซื้อมันก็ต้องหมุนอยู่แล้วแต่ผู้ทุนหน่อยก็เอาตัวตรงของเพิ่นโลด
ค่ะ
จ้า อันลงไว้ซ้ำนี่ล่ะ
อืม จ้าจ้าได้ค่ะแม่วัน
จ้าจ้า
จ้า
มื้ออื่นอยู่ดีมีแฮงว่าสิไปลาวนำเขาถ้าว่าบ่เจ็บบ่ไข้
โอ้สิข้ามฝั่งไปลาวติค่ะ
มื้ออื่นนี่เพราะว่าเขาไปส่งเรือเมืองลาวแล้วแม่ว่าสิไปทำบุญให้ปู่นาคปู่ขาว
เอาค่ะ
อยู่ฝั่งลาวหม้องพญานาคอยู่ฝั่งลาวนี่นะ
ค่ะ
ก็สิได้กลับไปทำบุญให้เพิ่นเพราะว่ามันออกพรรษาแล้วแม่สิไปส่งบุญเพิ่นนะ
ค่ะ
จ้าจ้าว่าสิความพูดอื่นอยู่ดีมีแฮง
จ้าจ้าจ้า จ้า ค่ะแม่วัน
จ้า
เอาขอบคุณแม่
แต่ว่าอันนี้แต่ว่าเลขป้าน้อยนี่
ค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดเลขหนึ่งไว้งามได
ค่ะ
เด่นอยู่นั่น01 41เนี่ยมี1อันนี้81 3คู่เนาะ
ค่ะ
เน้นแนะนำเพิ่นโดดนะนางเว้าจังซี่ซะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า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 
อืมโอเคค่ะแม่วันค่ะขอบคุณแม่วันค่ะ
อ่า จ้า จ้าจ้าจ้า
จ้าสวัสดีค่ะแม่วันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะแม่วันริมโขงนะคะ เอามื้อนี้นะคะแนวทางของแม่วันนะคะก็สิมีเลขปูกับเลขยาค่ะงวดที่ผ่านมานี่เลขปูเพิ่นเข้า00นะคะพี่น้องคะเอาเฮามาเริ่มที่เลขปูก่อนเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขน้ำกบนะคะเลขน้ำกบก็สิมี2คู่ค่ะมี24กับ64ค่ะบัดนี้แม่วันเราก็เลยตั้ง3ตัวให้เป็น924กับ564ค่ะ แม่วันเน้นอยู่ที่924นะคะพี่น้องคะบัดนี้เลขยานะคะเลขยาน้ำป่าน้อยนะคะพี่น้องคะเลขย่า น้ำป่าน้อยนะคะมี01 41 81 2ตัวสิมี3คู่นะคะพี่น้องคะวันนี้แม่ว่าเราก็เลยจับคู่3ตัวให้พร้อมนะคะสำหรับเลขน้ำป่าน้อยนะคะทั้งเบิดนี้ ถ้าอีหลีแล้วนะคะสิเป็นตัวเลขทั้งเบิด12คู่สำหรับเลข3ตัวนะคะบัดนี้12คู่มันก็หลายโพดเนาะพี่น้องเนาะแม่ว่าเราก็เลยจับคู่ให้6คู่นะคะสำหรับ3ตัวค่ะก็สิเป็น741 941 081 181 501กับ301นะคะแม้ว่าเราเน้นอยู่ที่741กับ501เด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะ จากแม่วันริมโขงนะคะ พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะ ผู้ละใบสองใบนะคะหาเทียมมีโชคไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมีประมาณนี้นะคะทางช่องการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากแม่วันริมโขงนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ